สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวกระท้อนจะพามาดูวิธีการขึ้นรถเมล์ของที่นี่นะคะ อันดับแรกเรามาเราจะดูเห็นไหมคะ ที่ป้ายจอมอนิเตอร์นะคะ เนี่ย เขาก็จะบอกเลยนะ ว่ารถเมล์สายอะไรอีกกี่นาที จะมาถึงนะคะ แต่กระท้อนจะขึ้นรถสายเก้าหนึ่งนะคะ สายเก้าหนึ่งเหลืออีกหนึ่งนาที เขาก็จะมาถึงที่นี่แล้วนะคะ เดี๋ยวกระท้อนต้องเตรียมตัวก่อนนะ ใส่หน้ากาก ใส่หน้ากากให้เรียบร้อยนะคะ ก่อนขึ้นรถเมล์นะคะ
Дзверы зачыняюцца. Паважаныя пасажыры,
จะมี ticket
выконвайце масачны рэжым.
อันนี้ เป็น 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 การ์ดที่เราขึ้นบนรถแล้วเราก็จะติ๊กเฉยๆนะคะ
Беражыце сябе і будзьце здаровы.
มีสองแบบนะคะ และอีกแบบหนึ่งแบบนี้เราต้องซื้อนะคะ ซื้อบนรถเมล์นะคะ ที่นี่ราคาตั๋วหนึ่งเอ่อแปดสิบแปดสิบเซนนะคะ ไม่ไม่ถึงหนึ่งรูเบิลนะคะ อันนี้นะคะ อ่า เดี๋ยวรถกำลังมาละ เดี๋ยวกระท้อนจะทำให้ดูว่าเราขึ้นไปบนรถละ เราติ๊กยังไงอะไรยังไงอย่างนี้นะคะ จะได้เห็นได้ชัดว่าเผื่อเพื่อนคนที่มาใหม่นะคะ หมายถึงว่า มาทำงานที่นี่เป็นครั้งแรก เอ๊ะ การเดินทางเดินทางยังไง ถ้าเดินทางโดยบัสเราจะใช้อะไรอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวกระท้อนจะพาดูรถมาละ เดี๋ยวจะพาขึ้นรถแล้วก็สาธิตการติ๊กให้ดูเลยนะคะ ว่าเราทำยังไง อ้าว รถมาแล้ว เขาจะจอดทุกป้ายนะคะ
Наступны прыпынак
อ่า เดี๋ยวขึ้นมาบนรถแล้ว
Гвардейская.
เดี๋ยวกระท้อนให้ดู นี่คือป้าย
Асцярожна, дзверы зачыняюцца.
เราก็จะติ๊ก อ่า นี่คือผ่านแล้วนะคะ
Паважаныя пасажыры,
มันจะเป็นเครื่องแบบนี้ เนี่ยนะคะ
выконвайце масачны рэжым.
เราก็ใช้บัตรเราแตะเลยนะ คะ
Беражыце сябе
ถ้าบัตรเรามีตังค์มันก็จะผ่านนะคะ
і будзьце здаровы.
แล้วเหลืออีกใบหนึ่งคือใบนี้นะคะ ถ้าเป็นใบนี้นะคะ เห็นไหม มันจะมีรูสอดแบบนี้นะคะ สอดเข้าไปนะคะ สัญญาณไฟแดงก็จะขึ้นตรงนี้นะคะ
Прыпынак
ถ้ามันผ่านไฟแดงมันก็จะขึ้นติ๊ดๆนะคะ
Гвардейская.
แต่ว่าอันนี้กระท้อนจะไม่สอดนะคะ
Наступны прыпынак
โอเคนะคะ มีเพื่อนๆคนไหน ถ้ายังงง
Камсамольскае возера.
ไม่เข้าใจนะคะ ก็เปิดเข้าไปดูใหม่นะคะ โอเคนะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย